สวัสดีครับวันนี้ช่างยศนะครับก็ออกมา ทำกล่องรีโมทให้กับ Toyota Vigo นะครับกล่องเดิมมีปัญหานะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนกล่องใหม่นะครับแล้วก็ โปรแกรมรีโมทเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปประกอบใส่กันนะครับแล้วก็ทดสอบให้ดูว่าการทำงานยังเหมือนเดิมไหมนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูการประกอบกันครับ อันนี้เป็น Vigo ตัวแรกนะครับ กล่องมีปัญหานะครับเรามีกล่องเปลี่ยน พร้อมเลยนะครับไม่ต้องรอนาน เดี๋ยวเราจะประกอบกล่องเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้เราออกมาเปลี่ยนกันนอกสถานที่นะครับ กลางแดดเลยลานจอดรถ ไม่มีที่ร่มเลยนะครับ อันนี้ก็ยึดกล่องเข้าที่นะครับ ขันน็อตก็เสร็จแล้ว โอเค เราก็ประกอบ ลิ้นชักเข้าที่นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นกล่องเดิมของเขานะครับเดี๋ยวเราจะไปเทสรีโมทให้ดูว่าการใช้งานใช้ได้เหมือนเดิมไหมนะครับ โอเค อันนี้นะครับเป็นรีโมทเดิมของเขา เดี๋ยวเราจะทดสอบ ล็อกรถนะครับ ปลดล็อกรถนะครับ ก็กดค้นหารถนะครับพานิก ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบการขโมยของรถนะครับ ล็อกรถ แล้วก็รอประมาณ40 วินะครับเพื่อให้การขโมยมันเริ่มทำงานโดยประมาณนะครับ ต้องมองไฟจากด้านในรถนะครับมันจะมีไฟ Security สีแดงๆอยู่ถ้ามันเริ่มกระพริบคือมันจะเริ่มทำงานนะครับ ตอนนี้ยังไม่กระพริบนะครับตอนนี้ยังติดค้างอยู่ เดี๋ยวเรารอให้มันกระพริบก่อนนะครับ ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องรีโมทระบบ central lock นะครับ กุญแจชิปก็ทักมาสอบถามได้นะครับ โอเค ตอนนี้มันกระพริบแล้วกันขโมยมาเริ่มทำงานแล้ว เดี๋ยวเราจะลองนะครับ ใช้กุญแจธรรมดานะครับไขเปิด นะครับ เปิดดูว่าแต่มันจะดังไหมนะครับกันขโมย นะครับ กันขโมยใช้ได้ปกตินะครับ รีโมทใช้ได้กันขโมยใช้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูล็อกจากด้านใน อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูกรอนนะครับ ล็อกปลดล็อกนะครับ พานิกอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ กล่องรีโมท เสียนะครับ กดได้บ้างไม่ได้บ้าง หรือว่าจะเสียงร้องรบกวนอะไรนะครับ ก็ ปรึกษาเราได้นะครับ ช่างยศนะครับ สอบถามมาที่เบอร์ 099 นะครับ 104 4922 นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ 099-104-4922 นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องช่างกุญแจนนทบุรีของเราด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับในการกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าคลิปใหม่ๆมาท่านจะได้รับชมก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ